ลืมเขาแงะแล้ว
โอ้ฟอร์ดมันเป็นงี้นี่เองถอดง่ายเลย
โอ้ยเขาแป๊บเดียวเองอะ ลืมสนิทเลย
คนไม่เข้าใจถอดงัดแรง
เออ อืม
โอ้ยของยากแค่ละนี้
ของใหม่ฟิตเงี้ย รู้เปล่าไหมเขาใช้พลาสติกในการแงะ
ไม่ให้มันเป็นรอยไง
ถูกต้อง
โอ้โหพอถามคำถามนี้น่าจะถาม
เขาใช้ซากุไรเราเป็นเชือก
ไปถามเด็กหน้า
กูจับไว้ข้างใน รุ่นนี้มันนี่สกรูนะ ตัวนี้นี่
ต้องไปมุดยิงสกรูอีก รถรุ่นใหม่ๆนี่เขาไอ้นี่เลยใช่ป่ะพี่ยา
ใช่
ถอดดึงกัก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 แบบนี้เลย
มันจะถอดเลย
ใช้เวลากี่นาทีว่าลืมจับเวลา เวลาเขาช่างไอ้ที่ฟอร์ดเขาออกมาเนี่ยเขาต้องมุดเข้าไปทำแบบนี้เหรอ
เป็นสกรู ตรงนี้
หรือว่าอ๋อมันยิงกันเป็นแผนกแผนกมาเนาะ
มันเป็นแผนกมา
อ๋อ
อ้าว รุ่นนี้มันเป็นสกรูเหรอมันไม่เป็นนะ ถ้ารุ่นใหม่มันจะเป็น พลิกล็อกเฉยๆ ใส่ไปคืนมันกัน ต้องพลิกตัวออกมาแล้วค่อยมาใส่มัน
มันงัดลงล่างวะพี่ยา
วานเอาปักแบบนี้หน่อย มางัดตัวนี้